โชว์รูมฟิล์มของน้อง NoiDaivo
พิมพ์ชัดที่สุดในโลก 19 ล้าน ซึ่งโกดังสินค้าจะไม่ค่อยได้มีใครได้เห็นสักเท่าไหร่ เพราะมันใหญ่มาก เราสามารถติดบนปูน อันนี้คือปูน
เออ
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นต้นไม้ แต่ว่าเป็นปูน เป็นปูนดิบๆแบบนี้เลย
อืม คือกูต้องทำอย่างเงี้ย
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปที่โชว์รูมฟิล์มของน้อง NoiDaivo นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้น้องนอยพาทัวร์
หล่อเลย มา
มา
ที่นี่จะเรียกว่าโชว์รูมอินทีเรียฟิล์มแล้วก็ชื่อบริษัทว่า Superior Decor Thailand
ครับ
ใช่ก็จะเกี่ยวกับฟิล์ม interior ฟิล์มเดิมเราจะทำเกี่ยวกับ inkjet ก็คือ Superior Inkjet นำเข้าเครื่องพิมพ์ inkjet แล้วก็ขายหมึกขายฟิล์มขายสิ่งที่ไว้สำหรับพิมพ์ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวเล็กๆนะครับอันนี้ไม่พิมพ์ตาม
อืม
ห้างในบูธอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าตัวนี้จะพิมพ์ ตามแบบว่า ทางด่วนป้ายทางด่วนใหญ่ๆเคยเห็นป่ะ
อืม
จะใช้เครื่องนี้พิมพ์ แล้วก็เครื่องพิมพ์ตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามันพิมพ์ชัดที่สุดในโลก ครับมูลค่าตัวนี้อยู่ประมาณ19 ล้าน แค่เครื่องตัวนี้จะมีอยู่2ตัว
อืม
ใช่แล้วก็พิมพ์ได้หมดเลยพิมพ์ได้ทุกวัสดุเลยไม่ว่าจะเป็นวัสดุไม้วัสดุ
เฮ้ยกระเป๋าก็พิมพ์ได้เหรอ
ใช่ นี่
กระเป๋าก็พิมพ์ได้
กระเป๋า นี่กระเป๋าบางทีเขาก็ไปทำแบรนด์อะไรอย่างนี้ก็พิมพ์ได้เหมือนกันครับ
พิมพ์ลงบนดินสอได้นะ มีลูกค้าไปพิมพ์ลงบนดินสอ
หรือว่าโฟมว่ายน้ำ
บอร์ดไว้นะ
บอร์ดว่ายน้ำกระดาษ
ได้หมดทุกอย่างเลยอ่ะเจ๋งมากเลย
ได้หมดเลย ใช่ นี่แล้วที่สำคัญไอ้สเก็ตบอร์ดที่ฮิตๆกันตอนเนี้ยปกติเขาต้องพิมพ์สติกเกอร์แล้วค่อยไปแปะใช่ไหม อันนี้พิมพ์บนบอร์ดได้เลย
อ๋อพิมพ์บนตัวบอร์ดได้เลย
ใช่แล้วก็ลองสัมผัสปลาดูว่ามันเป็นยังไง
มีชีวิตป่ะ
เฮ้ยทุกคนมันมีคลื่นมีแบบว่า
พี่ครับลองจับดูดิ
ระวังไอ้นี่นะเหม็นคาวนะ
เป็นไง
มัน เป็นสัมผัสที่จับแล้วได้อ่ะมันมีลายเส้นเราพิมพ์
พี่แชมป์ลองจับดู
เออว่ะ
จับโดนได้
เป็นเกล็ดเลยอ่ะ
ก็
มันไม่เหมือนการพิมพ์ออกมาเลยอ่ะ
ใช่ก็คือเพราะฉะนั้นอ่ะ
มีพิมพ์ข้างหลังแล้วข้างหน้าเป็นแบบ
เครื่องพิมพ์ตัวนี้สามารถพิมพ์บนสเก็ตบอร์ดแล้วให้มันนูนแบบนี้ได้ด้วย
เจ๋งอ่ะ
อืม
อันนี้พิมพ์เป็นสามมิติก็ได้ค่ะทุกคน
นี่ ใช่
อันนี้ มันเป็นอิฐ เป็นอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็พิมพ์ลายไม้ลงไป
อืม
โหอย่างเฟี้ยวอ่ะ
อื ม
พามาดูโกดังสินค้า ซึ่งโกดังสินค้าจะไม่ค่อยได้มีใครได้เห็นสักเท่าไหร่ เพราะมันใหญ่มาก โว้มืด
อ๋อหอ
อันนี้คือที่เราสต็อกฟิล์มสต็อกวัสดุสื่อพิมพ์อันนี้คือ1ล็อกสุดนู่นคือ1ล็อกเรามี
สี่ล็อก นี่เราอยู่ในอีเกียกันหรือเปล่าคะ
นี่เรามี4ล็อก
อันนี้เวลาล็อกเปิดข้างในข้างนอกอะ
ประตูกรนี้ก็ต้องเปิดจากข้าง
ข้างนอกใช่ป่ะงานปิด
นอก ไม่ใช่ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโกดังซึ่งเราก็จะได้เปรียบในคู่แข่งลูกค้าว่าเราสต็อกฟิล์มเยอะเราสต็อกวัสดุเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปดูมันจะมีตัวอย่างฟิล์มไหม
มีอ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวซื้อไอ้จะมาเลือกฟิล์มไปติดโชว์รูมหน่อย renovate โชว์รูมอยู่ด้วย
นี่อันนี้คือเคาน์เตอร์เลยเคาน์เตอร์ธรรมดาแต่เราติดฟิล์มเป็นฟิล์มลายหินอ่อน
นะครับ ครับที่ติดเหมือนที่บ้านผมเลย
ซึ่ง ใช่แต่ว่าตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามัน กว้างยาว6 เมตร
อืม
ก็แสดงว่าเต็มหน้าฟิล์มแล้วเราก็ลากยาวซึ่งตัวนี้ก็จะไม่มีรอยต่อ
ไม่มีรอยต่อ
ใช่ครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหมดเลยที่เห็นตัวนี้รวมถึงต้นไม้ตัวนี้ด้วย
สีทองทองนี่คือเป็นฟิล์มไม่ใช่เป็นวัสดุที่เป็นสีทอง
อ๋อ
ใช่เป็นฟิล์มเลยแล้วก็จะกันรอยขีดข่วนมาก
แล้วสีสวยมากเลยค่ะทุกคนสีทองนี้สวยมากเลยอ่ะ
กันรอยขีดข่วนแบบ หนักๆเลยถ้าเป็นวอลเปเปอร์เป็นอะไรเงี้ยก็โดนก็ฉีกขาดแล้ว นี่ก็จะเป็นโบชัวลายหนังเนี่ย โบชัวเราก็จะมีแบบให้สัมผัสจริงว่ามันเป็น texture ไม้อย่างเงี้ย
โอ้นี่สวย
silver airline เป็นสีทอง
วันนี้สวย
สี copper
สีสวยมากนะคะมีสีให้เลือกเยอะด้วย
ใช่ อ่ะส่วนต้นไม้ต้นนี้เราสามารถติดบนปูนอันนี้คือปูน
เออ
วัสดุปูน
เฮ้ยเฟียวอ่ะแม่งเป็นต้นไม้เลยอ่ะ
ปูน
อืม
อันนี้ปูนและอันนี้คือเสาเหล็กเสาโครงเหล็กแบบนี้ครับ
อื
นี่ครับรอยต่อก็จะมีอยู่แค่นี้ประมาณนี้
ม
โอ้อย่างเฟี้ยวเลยว่ะ ดูดิแทบจะไม่รู้เลยอ่ะ ไม่เหมือนต้นไม้จริงๆเลยอ่ะ
เหมือนไหม
อืม
เออ
อันนี้คือติดบนปูนได้
สัมผัสแล้วก็ ลวดลายเนาะ
ใช่
อืม
เนี่ยพวกเคาน์เตอร์พวกนี้ทำได้หมดเลยเสาโครงเหล็กเนี่ยเราก็ติดได้หมดเลยครับ
อืมนี่คือเสาอาอันนี้ไอ้จะเห็นใช่ไหมเหมือนเหล็กบีมอันนี้เหล็กบีม
ใช่ใช่ติดได้หมดเลย
ดูเลย
จะไม่มีรอยต่อเพราะรอยต่อเราเอามาหลบไว้ข้างหลังหมดเลย
ครับ
ใช่ นี่
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นต้นไม้แต่ว่าเป็นปูนดิบๆแบบนี้เลย
อืม
เราก็ติดไปบนปูนเลย
อันนี้เห็นชัดเลยอันนี้เห็นชัดเลย
แต่พอติดไปแล้วเนี่ยมันแทบไม่ได้รูปเจอสัมผัสปูนดิบที่ตรงนี้เลยนะ
ใช่ก็คือเราจะต้องเคลียร์ผิวก่อน
เหมือน อืม
เคลียร์ผิวให้เรียบเลยโดยที่ว่าแบบติดฟิล์มไปแล้วเราจะไม่แบบขรุขระเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราติดฟิล์มลายอ่อนเช่นสีอ่อนๆหรือสีเข้มที่มันไม่มีลายอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นรอยพวกนี้ขึ้นมาด้วย
อ๋อ อืม
แต่ถ้า
อืม
เป็นลายไม้อย่างเงี้ยเสี้ยนไม้มันก็จะบัง
ทึบๆหน่อย ก็จะไม่เห็น
นี่ไงอะไร
ไม่เห็นเสาอันนี้
อืม
เราจากบันได ก็ติดนะครับเดิมเป็นแบบนี้
อืม
เราก็ติดเป็นแบบนี้ สวยไหมแล้วส่วนด้านขวาเราก็ทำเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์ใช่ไหมเราก็
อืม
พิมพ์ลงบน interior film พิมพ์ลงหินอ่อน แล้วเราก็เนี่ยได้หมดเลยเพราะ
โอ้โห
อ๋ออันนี้คือเอาฟิล์มไปพิมพ์ทับใช่ไหม
ฉะนั้น ใช่ ทำได้หมดเลยก็คือถ้าสมมุติว่าฟิล์มพื้นหลังของ300 กะรัตเป็นหินสีดำ
อือหือ
ก็เอานี้
โห
พิมพ์ทับ
พิมพ์
เฟี้ยว
ฟิล์มไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียค่าทำโลโก้
ทับได้เลย
เดี๋ยว
เพิ่มเติม
ใช
ขอมุมหนึ่งนะ
่
ขอมุมหนึ่งที่300ปริ้นให้ผมด้วยนะ
ได้เลย นี่ข้างหน้าเลย
ตู้เย็น นี่ตู้เย็นจริงๆนะครับเนี่ย
ใช้งานได้นะครับใช้งานได้
สวยสวย
ใช้งานได้ปกตินะครับน้ำยังเย็นปกติ
ครับ
พวกรอยตรงรอยต่อก็สังเกตดูก็จะค่อนข้างกริบนะครับเนียน ถ้าอยากให้ตู้เย็นเป็นสีดำก็ทำได้
ได้ครับ
ไม่ต้องพ่นสีให้มันเหม็นอะไรเงี้ย
นี่ดีกว่าชอบนี่ ลายอิฐมีสีแดงป่ะ
มีสีถ้าอิฐอ่ะมีแค่สองสีนี้เลย หมดแล้วหมดเลยเนี่ยถ้าอิฐก็จะเป็นอิฐแบบเนี้ย
อันนี้ตอนแรกถ้าคนไม่ได้มาดูใกล้ๆไม่เหมือนไอ้เนี่ยอะไรนะ ใยสารอะที่เป็นตะกร้าสาร สวยอะ
สวยไหม
อันนี้สวยมากเลยอะ
texture มันก็จะได้กว่า
อันนี้ถ้าเป็นสีแดงจะเจ๋งมากเลย
พอดีที่เกาหลีเขาไม่ได้แบบฮิตเหมือนบ้านเราเขาก็เลยไม่ได้ผลิตออกมาอันนี้ก็เป็นปูนเปลือยสำหรับแบบไม่อยากทาปูนเปลือย
อืม อืม
นี่ลายหนังลายหนังลองสัมผัสดูมันจะเป็น
โอ้ยไม่เหมือนหนังเลยอ่ะเออ
หนังเลยมันจะเหมือนหนังโซฟาเลย
นี่เดี๋ยวให้ดูเลยมันจะมีเม็ดๆเห็นไหม
พี่กำไรลอง จับเลย
texture มันจะเป็นเม็ดๆเหมือนหนังจริง
แล้วกันรอยขีดข่วนด้วยไม่ใช่ว่า ธรรมดา อันนี้ก็ติดหน้าบานตู้
ๆได้ไหม
หน้าบานตู้เฟอร์นิเจอร์ตู้ไม้ตู้ห้องนอนแบบพี่แชมป์เนี่ย
ครับ ครับ
ติดเป็นหินอันนี้ดูเหมือนหินเหมือนกระเบื้องเลย
อืม
ถ้าไม่สังเกต เหมือนกระเบื้องเลย
อืม
ส่วนนี้เป็นอีกอันนึงของinterior film แต่ว่าเขาเรียกว่า window film window film ก็ไว้สำหรับติดห้องประชุมติดห้องน้ำอะไรกันที่แบบกันมองทะลุเข้าไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะมีหลายโทนหลายเฉดสี
ไม่ให้มองเห็น อันนี้สวยอ่ะ
ทำในห้องประชุมได้อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมจริงๆเลยข้างใน แล้วก็พิเศษตรงนี้คือถ้าสมมุติกระจกแตก มันจะเป็น ฟิล์มนิรภัยใช่มันจะไม่แตกกระจายใส่เราด้วย
การนิรภัย ครับ
แล้วก็ฟิล์มพวกนี้ก็ไม่ติดไฟหมายถึงจุดไฟไม่ติดไม่ลามไฟด้วย ส่วนผนังตรงนี้เป็นลายเดียวกันกับโต๊ะเคาน์เตอร์ข้างล่างเมื่อกี้
อ๋อยาวเลยอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ใช้การติดทั้งหมด5 panel พี่แชมป์ลองหารอยต่อ
นี่หนึ่งรอย นี่หนึ่งรอยแต่จริงๆมันแทบจะไม่เห็นเลยนะเว้ยเห็นป่ะอันนี้หนึ่งรอย คือกูต้องทำอย่างเงี้ย เริ่มไม่เจอแล้วอ่ะสอง
อันนี้มีสต็อกมาให้เลย
อะไรวะ สามก็5 ชิ้นพอดี เฮ้ยมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ก็ใหญ่หน้าฟิล์มเรามันกว้างหน้าฟิล์มเรามันกว้าง1 เมตร 22ความยาวเนี่ย50เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดของฟิล์มเราก็จะมีเทคนิคในการติดอีกว่าแบบติดยังไงไม่ให้เห็นรอยต่ออะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็จะมีเทคนิคการติดเข้าไป นี่อันนี้ต่อไปเป็นลายใหญ่เลยแล้วพี่แชมป์สัมผัส อ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้ที่พี่มาชมก็เลยมา
นี่ ลายไม้นะครับ ผมชอบลายนี้
อันนี้สีดำอันนี้จะเป็นสีเดียวกับบ้านพี่แชมป์
อ๋อ
อันนี้แบบเคลือบใส ก็จะเงาขึ้นมาหน่อยแต่ว่าน้องว่าด้านๆมันดูดี
ครับ เดี๋ยวจะเอาไปติดอันนี้อยู่ติดโต๊ะทำงานพนักงานอยู่มันมีโต๊ะฟอนต์อยู่
นี่ติดบนโต๊ะด้วย
เฮ้ยสวย
เนี่ยนี่ติดบนโต๊ะเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการวางแก้วการวางแก้วน้ำแก้วน้ำร้อนแก้วน้ำเย็นจะไม่ทำให้เกิดวง
อืม
เพราะว่าฟิล์มเราไม่สามารถน้ำไม่สามารถซึมผ่านได้ 100% เฟอร์นิเจอร์ ที่ทีมช่างแต่ละทีมคือที่เนี่ยเราจะจัดเป็นศูนย์อบรมช่างสำหรับใครที่สนใจที่แบบอยากจะติดฟิล์มเดิมเขาใช้วัสดุอย่างอื่นอยู่แล้วเขาอยากจะติดเนี่ยที่เนี่ยจะเป็นศูนย์อบรมให้เขาอันนี้ก็จะเป็นฝีมือที่เขามาติด
อืม หมายความว่าจริงๆไม่ได้สนใจที่อยากจะติดฟิล์มอย่างเดียวถ้าอยากมีรายได้มีอาชีพเสริมจากการทำฟิล์มก็มาได้ใช่ไหม
แล้ว ใช่ อ๋อ ใช่ครับอันนี้อย่างที่ข้างหลังนี่เขาก็คือมาคุยที่จะเป็นตัวแทนสาขาของ
อืม
กรุงเทพทั้งหมดเลยเขาจะดูในกรุงเทพให้ทั้งหมดเลยใครสนใจก็สามารถเข้ามาได้
อืม
อันนี้อีกทีเด็ดหนึ่งโต๊ะ
อ่ะ
เห็นไหมมันจะไม่มีขอบปกติมันต้องติดด้านนี้อันนึงด้านนี้นึงแต่ว่าฟิล์มของเราสามารถยืดหยุ่นได้โดยใช้
ครับ มันก็มีขอบใช่
heat gun แล้วก็ดึงเหมือน wrap รถเลย
เออ
อ๋อส่วนเว้าส่วนโค้งก็ไม่เป็นปัญหา
ใช่
มันเหมือนไม้จริงๆหนึ่งแผ่นเลยนะ
ใช่
ใช่
เหมือนไม้ทั้งแผ่นไปเลย
อืม ก็สำหรับช่องทางการติดตามสำหรับคนที่ดูอยู่และอยากจะติดตามครับ
ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Superior Decor Thailand นะครับใน Facebook แล้วก็ใน YouTube แล้วก็เบอร์ติดต่ออย่างผมขึ้นไว้ด้านล่างละกันนะครับก็สามารถโทรมาหาแอลได้โดยตรงเพราะแอลก็เป็นเซลล์เป็นคนดูแล
ครับ ครับ
ในเรื่องของพวกนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็ ถ้าใครสนใจที่อยากจะเข้ามาชมโชว์รูมเข้ามาดูเข้ามาจับเข้ามาสัมผัสมาเห็นของจริงๆว่ามันเป็นยังไงหรือมองเห็นโอกาสที่ว่าอยากจะเปิดตัวแทนสาขาเรารับแค่จังหวัดละ1สาขาเท่านั้นถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับแล้วก็แจ้งมาได้เลยว่ามาจาก FC ทาง300 Garage นะครับ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ก็ ขอบคุณมากครับไว้
เดี๋ยวไปติดให้ด้วยนะ
โอเค
เลือกลายก่อนแป๊บนึง
โอเค
ได้ครับ
ได้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ